ถอยหลัง
มา
ครับโอเคนะ
อ่ะ
ครับพี่ครับเอาครับพี่ครับพี่
ทนายฮะ ทนายครับในส่วนของการที่เดินทางมาโรงพักวันนี้วัตถุประสงค์เพื่ออะไร
มาถามความคืบหน้าคดีของคู่กรณีนะครับ
อ่า
นะครับว่าตอนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีการกล่าวโทษในกี่ข้อหานะครับแล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานอะไรไปบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมาดูเพราะว่า เอ่อเหตุครั้งนี้เนี่ยมันมันมีทั้งสองฝ่ายนะ นะครับในส่วนของคู่กรณีเนี่ยก็เบื้องต้นก็มีข้อกล่าวหาหลายข้อกล่าวหาอยู่เดี๋ยวทางตัวผมเนี่ยนะครับ กับทีมทนายเนี่ยแล้วก็หมอปลาเนี่ยเดี๋ยวจะไปถามความคืบหน้าทางคดีว่า เอ่อทางเจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยร้อยเวรเจ้าของคดีเนี่ยได้สอบปากคำพยานไปกี่ปากแล้วนะครับได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานอะไรบ้างนะครับแล้วมีการแจ้งข้อกล่าวหาฝั่งคู่กรณีอย่างไรหรือไม่นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยทราบไหมว่าทางทางทางคู่กรณีเนี่ยมีการแจ้งความดำเนินคดีไปหรือยังคือทาง
คือคืออย่างนี้ไอ้ไอ้เคสเนี่ยมันมันเป็นเป็นเอ่ออาญาแผ่นดินนะ นะครับมันไม่จำเป็นจะต้องมีใครมาร้องทุกข์กล่าวโทษนะเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเมื่อเห็นความผิดอย่างเงี้ยตามอำนาจนะครับก็สามารถที่จะกล่าวโทษได้เลยนะครับมันเป็นอาญาแผ่นดินนะ ฉะนั้นเสร็จเนี่ยจากที่เราดูพฤติการนะครับ เอ่อเรื่องนี้นะมีมีหลายข้อกล่าวหามากนะครับไม่ต่ำกว่าหกข้อกล่าวหานะ
หมายถึงว่าคู่กรณีเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดี
ต้องถูกดำเนินคดีครับไม่ต่ำกว่าหกข้อกล่าวหา
แต่จำเป็นไหมว่าทางฝ่ายคุณ
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นต้องไปร้องทุกข์ไม่ต้องแจ้งครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องการกล่าวโทษมันเป็นอำนาจนะครับ
ว่าจะต้องแจ้งความ
ของเจ้าที่ตำรวจนะครับที่จะต้องเห็นพฤติการพฤติกรรมที่เป็น อาญาแผ่นดินอย่างเงี้ยจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะสอบปากคำพยานนะครับแล้วก็ต้องดำเนินคดีนะครับต้อง
เท่าที่ทนายดูเนี่ยมันน่าจะเข้าข่ายอะไรมั่งกับคู่กรณีในเรื่องของความผิด
โดยรวมๆก็ประมาณหกข้อกล่าวหา
เช่น
ข้อกล่าวหาแรกก็คือบุกรุกนะครับ ข้อกล่าวหาที่สองก็คือข่มขู่นะคุกคามข้อกล่าวหาที่สามก็คือดูหมิ่นนะครับข้อกล่าวหาที่สี่ก็คือทำให้เสียทรัพย์ ข้อกล่าวหาที่ห้าเนี่ยก็คือทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสนะเพราะน้องกระดูกหักนะครับ แล้วข้อกล่าวหาสุดท้ายเนี่ยก็คือซ่องโจร นะครับ
ซึ่งไอ้ซึ่งการแก้เกี้ยวนี้ด้วยความเคารพเลยไอ้การมาแจ้งดำเนินคดีเนี่ยเป็นการแก้เกี้ยวไหม
ไม่ใช่การแก้เกี้ยวฮะพฤติการอย่างเงี้ยนะต้องแจ้งเลยว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเมื่อเห็นความกระทำความผิดเนี่ยก็โดยอำนาจนะจะต้องกล่าวโทษรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สามารถดำเนินคดีนะครับ ได้ทั้งหมดนะ ครับ
ส่วนข้อหาอื่นเนี่ยตอนนี้เรายังมองออกไหมว่ามันน่าจะเข้าข่ายป้องกันหรือว่าจะเข้าข่ายบันดาลโทสะมีไหม
ในส่วนของเราเนี่ยเป็นป้องกันอยู่แล้ว
อืม
นะครับเป็นป้องกันอยู่แล้วเพราะว่าเขามาหา นะครับเขาเป็นคนเริ่มเรื่องไม่ใช่เรานะครับและเหตุการณ์มันต่อเนื่องนะครับมันเป็นเป็นการป้องกันอยู่แล้วเพราะว่ามีการเฟี้ยงของเข้ามาในบ้านนะแล้วก็มีผู้หญิงอยู่ในบ้านนะครับ แล้วข่าวที่ออกไปว่าเอาไม้เอาผ้าพันมีดเนี่ยมันข้อเท็จจริงมันคนละหนังคนละม้วนนะ
อืม
คือจริงๆไออาวุธอันนั้นน่ะมันมีเชือกมีอะไรอยู่นะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไป ไล่ฟันใครนะเขาถูกลุมก่อนนะครับเราโดนโดนก้อนหินเฟี้ยงมาก่อนถ้าดูจากคลิปนะครับ ฉะนั้นเสร็จก็ เดี๋ยววันนี้จะมาถามความคืบหน้ากับร้อยเวรเจ้าของคดีนะครับแล้วก็สอบถามจากทางท่านผู้กำกับนะครับว่าตรงเนี้ย จะทำยังไงต่อในเรื่องของคดีนะครับทั้งหมดเนี่ยว่า ฝ่ายคู่กรณีจะต้องได้รับคดีอะไรบ้างนะครับ
อืมถ้ามันยังไม่มีการกล่าวโทษวันนี้ทางทนายพร้อมที่จะแจ้งความด้วยไหม
เออมันไม่จำเป็นต้องแจ้งความครับก็เจ้าหน้าที่ถ้าละเว้นก็หนึ่งห้าเจ็ดไงครับ ถ้าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็หนึ่งห้าเจ็ดมันเป็นหน้าที่ของเขานะนะครับ ส่วนคดีอะไรก็ใช้กระบวนการยุติธรรมนะครับไปต่อสู้กันในศาลนะ ตามพยานหลักฐานนะครับเพราะทางเราก็มี ประจักษ์พยานที่สำคัญแล้วพยานหลักฐานที่สำคัญนะครับ หลายอย่างมากนะครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับ
เชิญนะ
ขอบคุณมากครับพี่ ประมาณนี้ เอาก่อนดีกว่า เรื่องมาแจ้ง
แล้วมันหาไม่เห็น
ทนายครับ ขอขออนุญาตวันนี้เอาเรื่องที่โรงพักนี่ก่อนเชิญข้างนอกก่อนขอสัมภาษณ์หน่อย
ครับ เอาตรงไหนรอพุ่งก่อนข้างนอกข้างนอกเกรงใจเขาหน่อยให้เกียรติสถานที่ เบื้องต้นสวัสดีครับพี่ครับในฐานะน้องนะน้องเราวงการกฎหมายด้วยกันก็อย่างนี้ครับพี่โดยพฤติการเนี่ยนะครับเออมันเป็นอาญาแผ่นดินนะ เออมันมันมันก็คือเราสามารถที่จะรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ สอบคำให้การนะครับจากเอ่อประจักษ์พยานใดๆเนี่ยแล้วก็ เอ่อสามารถดำเนินคดีได้เลยในฝั่งคู่กรณีนะครับทางฝั่งเราเนี่ยเอ่อผมเชื่อมั่นในเจ้าที่ตำรวจนะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าผมให้เกียรติเจ้าที่ตำรวจนะครับเพราะว่าผมต้องขอบคุณท่านนะครับที่ให้ความเป็นธรรมนะครับแต่ตรงนี้ก็คืออยากให้ เอ่อสอบ พยานนะครับว่าเหตุการณ์วันนั้นพฤติการเนี่ยนะครับว่ามันมี เอ่อการกระทำความผิดใดบ้างนะครับเบื้องต้นที่ทางผมดูจากคลิปนะครับในข่าวนะครับอ้างถึงพยานแล้วก็อ้างถึงประจักษ์พยานนะครับแล้วก็คลิปเคลื่อนไหวนะครับก็เป็นเรื่องของการบุกรุกแล้วนะฮะเบื้องต้นนะครับเพราะว่ารบกวนการครอบครองโดยปกติสุขนะครับมีการเฟี้ยงไม้ม็อบเฟี้ยงราวตากผ้าเข้าไปนะครับเฟี้ยงก้อนหินนะฮะ ทำให้เกิดทรัพย์สินเสียหายนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของทำให้เสียทรัพย์นะครับมีการข่มขู่นะครับตามสามศูนย์เก้านะให้กระทำไม่กระทำการใดนะครับมีการดูหมิ่นตามสามเก้าสามนะครับดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็ มาตราแปดสิบสามด้วยเพราะร่วมกันทำความผิดถึงแม้ ทางคู่นี้แจ้งว่านะครับว่าไม่ได้บางคนไม่ได้ทำคือถือว่าใช้เจตนาคนอื่นเป็นเจตนาตนเองแล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของซ่องโจร นะครับเพราะการกระทำนั้นเนี่ย เจ้าที่เนี่ยก็สามารถมีอำนาจที่จะกล่าวโทษได้เลยแล้วก็สอบพยานหลักฐานนะครับ สอบวัตถุพยานอะไรเนี่ยก็สามารถดำเนินคดีได้เลยอยากให้ท่านให้ความเป็นธรรมแล้วเชื่อว่าเจ้าที่ตำรวจให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานเพราะว่าตอนนี้สังคม จับจ้องเรื่องนี้อยู่ผมเชื่อฮะผมเชื่อมั่นในเจ้าที่ตำรวจเชื่อว่าท่านให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วเพราะว่าแต่มีข้อกล่าวหานะครับอันนี้เรียนนะครับท่านที่เราเห็นไปเนี่ยมันมีอย่างเช่นข้อหาพกอาวุธมีดอาวุธมีดเนี่ยครับก็คือโดยไม่มีเหตุอันควรอันนี้มีเหตุนะครับท่านมันมีเหตุอันควรเพราะว่าเขาเขาถูกเริ่มก่อนนะครับอันนี้มันมันเรามองว่าไม่ใช่อันนี้เราพูดกันส่วนตัวก่อนนะฮะ ในส่วนที่สองเนี่ยเอ่อทำร้ายร่างกายเนี่ยหรือหรือเอ่อฆ่าโดยเจตนาเนี่ยผมมองว่าฆ่าผู้ใดโดยไม่เจตนามากกว่านะครับแต่อันนี้ก็เป็นอำนาจดุลพินิจของท่านเดี๋ยวส่วนนั้นก็เป็นกระบวนการในชั้นศาลนะครับท่านแต่ยังไงก็อยากฝากท่านว่าทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยประชาชนก็ดูอยู่เชื่อว่าท่านให้ความเป็นธรรมแน่นอนนะครับ
ก็ในวันนี้ก็ ฝั่งพี่น้องก็ ทาง
ครับ
ก็ สัมภาษณ์สั้นครับ ให้ความเคารพ
ครับท่าน
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็จะมี
ครับท่าน
ที่ เรากำลังรวบรวมอยู่
ครับ
ก็ เดี๋ยววันนี้จะ ขอให้กำลังใจกับท่านนะครับ
คือเบื้องต้นก็ขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามหน้าที่เลยนะครับว่าเป็นเรื่องกล่าวโทษเพราะพฤติการเนี่ยมันเป็นอาญาแผ่นดินมันไม่จำเป็นต้องมีผู้มาร้องทุกข์กันนะครับมันเป็นเรื่องของการกล่าวโทษได้เลยพฤติการนะครับเพราะว่าเป็นอำนาจของเจ้าที่ตำรวจแล้วนะครับตามปวิอาญานะ อันนี้เสร็จในส่วนนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่เหตุมันเกิดเร็วนะครับแล้วบางทีทางประชาชนเนี่ยผมอยากให้ภาพลักษณ์ตำรวจของเราออกมาเนี่ยให้ความเป็นธรรมซึ่งประชาชนเชื่อมั่นในเจ้าที่ตำรวจและเชื่อว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่แล้วก็เชื่อว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยเจ้าที่คงจะมีการดำเนินคดีทั้งสองฝ่าย นะครับเพราะว่าฝ่ายนั้นก็อย่างน้อยๆเนี่ยผมเห็นแล้วหกข้อกล่าวหา นะครับในเรื่องซ่องโจรด้วยอะไรด้วยนะครับแต่ส่วนการต่อสู้ในทางคดีใดๆนั้นนะก็เป็นของเป็นเรื่องของหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมนะครับเชื่อว่าท่านให้ความเป็นธรรมก็ อยากจะชี้แจงให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าไม่ใช่เจ้าที่ไม่ได้ปฏิบัตินะเพียงแต่ว่าเจ้าที่กำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คงจะสอบพยานนะครับหลายๆปากอยู่เชื่อว่าอีกไม่กี่วันก็คงมีข้อกล่าวหาของฝั่งคู่กรณีมานะครับต้องขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับที่ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนนะครับขอบคุณท่านครับ
ท่าน
เจ้าที่จะชี้แจง
ท่านผู้กำกับฮะด้วยความเคารพ